คุณผู้ชมฮะไปดูชลบุรีหน่อยก็แล้วกันนะฮะเมื่อมีกล้องจับภาพวินาทีสำคัญเป็นภาพอะไรที่ชลบุรี
ภาพผู้เสียหายค่ะเขาเป็นผู้บาดเจ็บเหตุการณ์นี้เขาบอกว่าตอนนั้นเนี่ยเขากำลังจะเอารถออกจากซองแต่ปรากฏว่ามันมีรถมาจอดขวางอยู่ใต้คอนโดจังหวะที่เนี่ยกำลังจะขึ้นรถตัวของคุณจิราพรเป็นคนเจ็บนะฮะจะไปขึ้นรถแล้วมันมีรถคันสีดำเนี่ยมาจอดขวางอยู่เขาเองก็เลยพยายามที่จะไปเข็นคือเข็นเพื่อเปิดทางให้เขาออกได้
อะไรอะ โอ้
แต่ตรงนั้นมันไม่มีรปภ.ไม่มีคนเข้ามาช่วยเขาเขาเลยเข็นเองคุณผู้ชมลองนึกภาพนะตรงท้ายรถเนี่ยมันคือทางออกของคอนโดมันเป็นเนินลงฮะเขาเข็นไปแบบนี้แล้วลืมระมัดระวังเข็นไปเรื่อยๆเข็นไปเรื่อยจนกระทั่งภาพไปดูอีกมุมนึงเลยก็ได้ฮะเข็นไปจนกระทั่งรถคันนี้มันไหลแล้วเธอไป้รับฮะ
โอ คือพูดง่ายๆคือมันเนินลาดต่ำ
ใช่แล้วมันออกถนนเลย
แล้วเจ้าตัวพยายามยันใช่ไหม
ใช่ฮะตรงข้ามเป็นเสาไฟฟ้าปรากฏว่ากล้องอีกมุมนึงก็จับได้รถมันกระแทกออกไป
โอ้ย โอ
แล้วกระแทก้ร่างเธอติดกับเสาไฟฟ้าโชคดีอย่างหนึ่งมันไม่มีร้ถสวนไปสวนมาแล้วเธอโดนชน
ย โอ ย
แต่เธอ
รถเธอหรือไม่ใช่
ไม่ใช่ฮะรถคนอื่นเธอก็กลัวรถจะพังฮะเอาตัวรับแทนน่ะ
อ้าว โอ้ยกระแทกแล้ว นี่ฮะเดี๋ยวลองเพลย์ภาพใหม่นะฮะคุณผู้ชมฮะจากเหตุอ๋อนี่เสาไฟฟ้าตรงนี้แล้วทางมันลาดต่ำเปิดวงจรปิดเมื่อกี้นี้ที่คู่ขนานกันขึ้นมาเนี่ยนะฮะโดยเบื้องต้นเหตุการณ์นี้คุณผู้ชมฮะตอนเช้าเลยทางมูลนิธิดูนะฮะนี่เป็นอุทาหรณ์และถ้ามุมเนี่ยที่เห็นว่ารถเนี่ยมันกระแทกกับเสาไฟเนี่ยนะฮะประเด็นก็คือไหลทับทางด้านของคุณจิราพรเธอเป็นนักวิชาการนะฮะของปปท.โอ้โห
เนี่ย ฮะ
แล้วก็แน่นอนล่ะสัญชาตญาณคือไม่ใช่รถเราเราก็ห่วงอ่ะเพราะเราไปเข็นรถเขาถูกไหมฮะกระแทกจนกระทั่งเห็นใช่ไหมฮะทั้งร่างเธอทั้งตัวรถเนี่ยเมื่อกี้เนี่ยมันยุบอัดกับเสาไฟนำตัวเธอส่งโรงพยาบาลไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับคุณผู้ชมฮะจากเหตุการณ์ครั้งนี้คนดูแลหอพักชื่อว่าคุณไอซ์บอกว่าปกติแล้วคนเจ็บเนี่ยจะเดินทางมาที่หอพักตอนกลางคืนแล้วจะออกไปทำงานเข้าใจว่าภาพที่เห็นเข็นเนี่ยคือจะมาขยับรถแล้วสุดท้ายก็เกิดเรื่องขึ้นเนี่ยนะครับซึ่งวันนี้เองเนี่ยถ้าดูแต่ละมุมเนี่ยนะฮะคุณผู้ชมฮะก็จะเห็นว่า เขาเองเนี่ยก็ไม่ได้ตั้งใจเรื่องนี้ก็น่าจะเป็นอุทาหรณ์อีกเหมือนกันนะฮะว่าอย่าเข็นเอง เพราะถ้าเรียกยามเนี่ยอย่างน้อยก็ช่วยกันดันได้ลองฟังเสียงทางด้านคุณไอซ์ดูหน่อยนะฮะ
ประมาณตี 2ตี 3จะกลับช่วงเวลานี้อยู่แล้ว
อืม
เนาะ
ครับ
แล้วทีนี้คือ ข้างในมันจะเต็มอยู่ตอนกลางคืนก็คือเขาจะไม่มีที่จอดข้างในทีเนี้ยพอตอนเช้าอ่ะคือรปภเขาเลิกกะประมาณ
ครับ
8:30 เขาก็จะถอยรถจากข้างในของพี่เขาอ่ะออกนิดนึงเพื่อให้ข้างในเขาออกได้ประมาณนี้เอง
ครับ ครับ ครับ
ก็เลยจะมาอยู่แถวประมาณหน้าประตูเนี่ย
ครับ
คุณผู้ชมครับหลังจากเกิดเรื่องนะครับเราได้คุยกับนิติบุคคลนะครับคุณปฏิยุทธ์สารกลางเราก็ถามคุณปฏิยุทธ์บอกคุณปฏิยุทธ์เอาจริงรปภ.ไปไหนอ่ะดูจากกล้องก็เห็นเขาเข็นอยู่คนเดียวปรากฏว่ามันเป็นจังหวะรอยต่อยามออกเวรพอดีฮะ เจ้าตัวดันก็เลยเหมือนกับไม่เจอยามก็เลยเข็นอยู่คนเดียวรถก็เลยไปกระแทกกับเสาไฟอาการของเธอนะครับขาขวาหักนะฮะแล้วก็เรื่องนี้ทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยคือจะมาปรับเนินเนี่ยก็คงเป็นไปไม่ได้เพราะว่าเอาจริงๆนิติบุคคลทำได้อย่างเดียวก็คือต้องให้รปภ.ช่วย
คือถ้าเป็นกรณีนี้คือก็ต้องฝากเตือนคนที่จะเข็นรถมากกว่าเพราะว่าคือลองดูก่อนว่ามันเข็นไปแล้วจะเจออะไรไหมแต่ตรงนี้มันเป็นเนินอะไรอย่างเงี้ยก็คือลองเช็คดูก่อนว่าถ้าเข็นไปแล้วมันจะมีรถมีเนินไหมมีไปเข็นแล้วไปโดนคนอื่นเขาหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยมากกว่า
ครับ ครับ ครับ
เพราะว่าจริงๆคือในเหตุการณ์มันคือมันเข็นเข้าไปครั้งเนี้ย
ฉีดวัคซีน หยุดเชื้อเพื่อชาติ
Amarin Tiwi. Amarin Tiwi.